รายการต่อไปนี้เหมาะกับผู้ชมทุกวัย แต่ถ้าอยากดูก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันเอาไว้ด้วย กดแจ้งเตือนก่อนได้ดูก่อน
วันนี้นะคะเป็นการถ่ายโฆษณาลูกอม
จูจู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากให้ดูชุดใช่ไหมข้างหน้ายังสวยดูข้างหลัง
พี่มีกูรูทางด้านการที่แบบถ่ายรูปน้องคนนี้ครับ น้องบอกไม่ตลก
วันนี้นะคะเป็นการถ่ายโฆษณาลูกอม
ที่ทำผมให้พี่หมิงนี่
ที่อยู่ข้างหลังนู้นนะคะนั่นก็คือพี่ทีมงานนั่นเองค่ะ รับจบทุกอย่างค่ะ เสื้อผ้าคิวตารางทุกอย่าง
อันนี้เรากำลังถ่ายรูปเพื่อที่จะเอาไปเป็นการ์ดที่จะใส่ไว้ในซองลูกอมค่ะ
เฮ้ยนี่งานลูกค้าคุณเหรอเนี่ย ใช่ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดา
พวกหนูก็แต่งหน้ากันเอง หมดเลยนะคะวันนี้แล้วก็ วันนี้เป็นวันแรกที่หนูติดขนตาเองด้วย พี่ MUKKI ช่วยสอน
ยากไหมครับการติด ขนตาสำหรับมือใหม่
ยากค่ะแบบมันติดแบบไม่โดนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ชิดอะไรเงี้ยหรือบางทีก็ชิดไปอะไรเงี้ยแล้วแบบพอติดเสร็จแล้วหนูต้องเอาอายไลเนอร์มาแบบกรีดทับเส้น ไอ้เส้นขนตาเพราะว่าแบบมันไม่เนียน นั่นแหละค่ะ
เก่งมากครับ เอาไปเลยครับนิ้วโป้ง แล้วพี่หงเปาครับวันนี้
ก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จหนูทำเองหมดเลยทั้งหน้า
สวยนะ
My pretty pretty boy I love you like I never ever loved no one before you
อย่างพี่แบงจังเขาบอกเขาวันนี้เขาลองติดขนตาเองอย่างพี่หงเปามี
ไม่ค่ะทำเองมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ยแกเขาขิงแก
ไม่ได้ขิงตั้งแต่ที่เพื่อนๆไปช่วงแล้วพวกหนูมีถ่าย cover เพลงใช่ไหมคะพี่มุกสอนติดขนตา สอนใส่คอนแทคเลนส์คือพี่มุกสอนทำทุกอย่างสำคัญวันนี้ก็เลยชิวๆ
พี่มุกก็เป็นคนสอนใส่คอนแทคเหมือนกันครั้งแรกที่ใส่ แบบแต่ไม่ใช่วันนี้นะแบบนานแล้วพี่มุกก็เป็นคนที่แบบสอนเหมือนกันพี่มุกดูเป็นทุกอย่าง
น้องๆบอกว่าถ้าไม่ได้พี่มุกเนี่ยก็ไม่สามารถติดขนตากับใส่คอนแทคเลนส์ได้จริงนะครับ
บ้า ไม่จริงอ่ะ แต่อาจจะจริงก็ได้นะ จริงเหรอ แล้วก็ต้อง ค่อยๆสอนกันนะคะเพราะว่าหนูก็ ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันเรารู้อะไรมาก็บอกน้อง เพราะว่าเราเป็นพี่ใหญ่ เออพี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็กของมินดี้นะคะมีอะไรก็ต้องช่วยกันเพราะว่าเวลามีอะไรหนูไม่ได้ก็ถามน้องเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าคุณนี่ตัดผมเองด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วพี่อันเนี้ย
ตื่นเต้นไหมครับสำหรับการถ่ายแบบ
ตื่นเต้นมากค่ะคือตื่นเต้นตรงที่ว่าเราแต่งหน้าเองแล้วก็อยากจะรู้ว่าเราเข้ากล้องแล้วมันจะโดนแก้ไหมอะไรเงี้ยก็คือตื่นเต้นเลยค่ะว่ามันจะรอดไหม
พี่เห็นสิวไหมคะ นั่นแหละค่ะคือสิว
เกิดอะไรขึ้นครับ
หนู ลืมกระเป๋าแต่งหน้า
ถ้าที่พี่ถ่ายมานะครับ MINDY เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการลืมมาก HONGPAO ก็ลืมกล้อง GoPro ที่ญี่ปุ่น
จริงเหรอพี่
พี่หมิงก็ชอบลืมโทรศัพท์
ใช่
พี่แพรวนี่ก็ชอบลืมกระเป๋าสตางค์ทำไม MINDY ถึงแบบขี้ลืมแบบนี้
นั่นสิคะ นั่นสิคะ
ทำไม MINDY ถึงแบบขี้ลืมแบบนี้ ให้พี่แพรวเมาส์ดีกว่าว่า
เมาส์เลยอะ
ในกลุ่ม7คนน่ะใครแบบเป็นคนลืมนู่นลืมนี่เยอะที่สุด
ลืมนู่นลืมนี่เหรอคะ พี่หมิงละกัน พี่หมิงละกัน ทุกคนเกิดเรื่องไม่คาดฝัน คือ ลงเครื่องปุ๊บ โทรศัพท์หายปั๊บ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะโทรศัพท์เราพกติดตัวตลอดเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่เขาลืมค่ะ แต่เขาลืมค่ะ
ฉันความจำเสื่อม
อุ้ยหัวเราะเป็นแม่มดเลยอะ
แรงมาก
ไปไหนครับเนี่ย
ไม่ใส่รองเท้าค่ะ
อันนี้เป็นคู่ประจำของทุกคนไหมครับหรือว่าทุกคนสามารถใส่คู่ไหนก็ได้
ทุกคนสามารถใส่คู่ไหน
ก็ได้
เป็นบุฟเฟ่ค่ะ
ตามโอกาสงานที่ได้ออก
งั้นแปลว่าไปงานที่ไหนเราสองคนจะเป็นคนแมทชุดเองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มานั่งเลือกนะคะว่ารองเท้าอันไหนเหมาะกับตัวเราก็เลือก อุ้ยเกือบพังอะ
สำหรับพี่เกต เวลาไปออกงานใครเป็นคนแบบแต่งตัวได้จัดจ้านที่สุดอะ
พี่มุก
พี่มุกเหรอ
พี่มุกเป็นคนแต่งหน้าเก่ง the best เลยคือพี่มุกค่ะสุดๆอะเขาเก่งมาก skill เขาดีมาก
ฉายาเขาจัดจ้านที่สุดในมายาลาป่ะ
ใช่ค่ะในซอยมายาลา
วันนี้เป็นวันที่เราต้องถ่ายลูกอมเนาะลูกอมแบรนด์นี้ชื่อว่า
จูจู
ไอ้จุดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องสดใสเหมือนลูกอมหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างจากที่เป็นสาวเท่แต่วันนี้ต้องแบบออกสาวเซ็กซี่นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยเห็นตัวเองแต่งนี้เหมือนกัน ก็รู้สึกแบบติดหรูติดแกรมดี
รู้สึกเหมือนแบบได้เปลี่ยนสไตล์ตั้งแต่มา MINDY ด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบเหมือนกัน
แต่พี่มุกเห็นลุคนี้บ่อยนะสำหรับพี่มุก
ใช่ เพราะว่าหนูก็ใส่แต่งชุดนี้ไปญี่ปุ่นเหมือนกันชุดสีขาวล้วนใน vlog ในจอยอะดาเอ้ยแต่ก็อันนี้เป็นแบบสีเงินไงมีความหรูดูแพงขึ้นมาหน่อย ก็ชอบค่ะ เพราะว่าไงก็ ชอบทุกลุคอยู่แล้ว
โอเคแล้วพี่HONGPAOเป็นไงครับพอได้มาใส่ลุคนี้
ปกติค่ะบางครั้งอยู่บ้านถ่ายรูปเล่นก็ใส่ชุดนี้แหละพี่แต่ไม่ลงนะไม่ลงใครดูถ่ายดูเองภูมิใจ
เปลี่ยนแนวดีค่ะปกติไม่เคยแต่งแบบนี้ไม่เคยแบบใส่อะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ๆดีค่ะชอบค่ะลุคสวยดีค่ะ
ค่ะก็เป็นลุคที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะคะเพราะว่าหนูชอบใส่เสื้อยืดเกงยีนค่ะ
เพราะว่าข้างล่าง
เพราะข้างล่างก็ยังใส่ยีน
อยู่ไม่ใช่แหละ
เพราะว่าหนูเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้นะคะพยายามนิ่งแล้วแต่ว่ามันก็ยังเสื้อผ้ายังยับอยู่ตอนนี้ก็เลยกำลังรีดอยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากให้ดูชุดใช่ไหมข้างหน้าอย่างสวยดูข้างหลัง
เอ้ย
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ
เคล็ดลับอันนี้เคล็ดลับ
เคล็ดลับเคล็ดลับเอาอย่างงี้ไปดูกันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย เบาๆไม่ต้องเลย
คุณหนูคุณหนู
หน้าธรรมดาแล้วกัน
พี่รีวิวตรงนี้ทำไมครับ
มาโค้ชพี่หมิงค่ะเพราะว่าพี่หมิงก็ถามหนูว่าลูกคุณหนูโพสยังไงถามว่าหนูโพสเป็นไหม แต่หนูจะทำช่วยเต็มที่
โอเค
ทิปส์บอกว่า
ด้วยความที่เป็นมือใหม่ในด้านการโพสแบบติดแกรมนะคะก็เลยต้องให้ไอรินช่วยค่ะว่าปกติหนูแค่ต้องทำแบบหน้านิ่งๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้มันก็ต้องแบบ นิดนึงก็ต้องแบบอมยิ้มขึ้นมาอาจจะมีเก่งๆบ้าง แต่ว่ามีรูปที่ได้แล้ว
พี่มีกูรูทางด้านการที่แบบถ่ายรูปน้องคนนี้ครับ น้องบอกไม่ตลก
พอเราต้องเปลี่ยนลุคมาเป็นลูกคุณหนูก็แอบไม่เข้ากัน แต่ก็รู้สึกได้เปลี่ยนลุคดีค่ะชอบเพราะว่าหนูชอบเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆอยู่แล้วจะได้แบบไม่ซ้ำ
โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะเปิดเพลงให้แพลวมี feeling หน่อย
เอาละ
ขอเพลงที่แบบทำให้แพลวมี feeling
เสาร์เทีย
รออะไรอยู่ครับวันนี้
รอคิวค่ะต่อไปตามหนูถ่าย
set attitude เนี่ยมีท่าที่แบบเตรียมตัวมาหรือยัง
นี่แหละนี่แหละ
คนที่ได้การไปต้อง
พี่แพลวครับเป็นไงบ้างครับ
สวยมากค่ะ
เป็นไง
ทุกคนแบบ ลูกคุณหนูมากนี่
โอเคเรียบร้อย ชอบพี่ไอรีนอ่ะคือพี่ไอรีนเวลาคัดก็จะหน้าง่วงแต่พอแบบ5 4 3 2
กินได้หรอ
ชอบชอบชอบ
ทุกคนคะจริงๆเราจะเลิก3 ทุ่มตอนนี้4 ทุ่มแล้ว เปลี่ยนเป็นชุดที่สองแล้วค่ะ
จำได้
เหมือนตัวอะไรคะ
แล้วเห็นว่าอ่านอะไรอยู่ครับพี่แพรว
หนูอ่านสรุปวิทย์อยู่ค่ะ
โอ้โห
วิทย์กายภาพนี่นะคะ
โอเคคือใกล้สอบแล้วครับพี่แพรว
พรุ่งนี้สอบปลายภาคแล้วค่ะ final แล้ว
สอบกี่โมงครับพี่แพรว
เช้าค่ะ ต้องถึงโรงเรียน7:30ค่ะ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 5:07 นาที สู้ตายค่ะ ไปกันต่อทุกคน อันนี้เพิ่งเริ่ม
ขอกำลังใจจากพี่ๆวินดี้หน่อยว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้ว
หนูขอกำลังใจจากพี่ๆวินดี้ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้หนูจะสอบปลายภาคม.5 เทอม1แล้วค่ะ หนูใกล้จะจบม.5 เทอม1แล้วค่ะ ขอกำลังใจนะคะ ขอให้หนูสอบผ่านได้เกรด4ทุกวิชา สาธุค่ะ หนูเน้นพึ่งดวง หนูจะเดา หยอก
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ชุดที่2แล้วนี่เราเปลี่ยนเป็นลุคเอียมแสนน่ารักเหมือนเทเลทับบี้อยู่นะวิงกี้วิงกี้ดิฟซีลาลาโฮ
พี่ MUKKI ครับชุดแรกอะชุดที่สองมัน feeling มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะอยู่แล้วค่ะอย่างชุดแรกเห็นไหมพี่มันจะมีความแบบติด glam นิดนึงแต่พอเปลี่ยนชุด2จะมีความแบบน่ารักตะมูตะมีอะไรอย่างงี้สดใสเหมือนลูกอมของเราไง
ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง BDLMD Entertainment กันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุดปังของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปกันต่อ